มาวันนี้ Valorant ซีรีส์พยายามที่จะเก็บเอาเกโค อีกนิดเดียวก็จะได้ละ สไตล์มันดูเท่ดิเกโค ด่านนี้ไม่ค่อยถนัดเลยเว้ย
ไป
โอเคไป เฮ้ย เดี๋ยวจะเย็น ขวามี ขวามี อ้อมไปซ้ายละ โอเค กูได้แล้วหนึ่ง อ้าว เฮ้ย หลังมา
Spike down B.
นั่นไง โอ๊ย
Last player standing.
อ่านเกมแล้วโจมตี เอ๊ะ ป่ะ ลุย ระวัง ระวัง เอาเฮ้ย มึงใส่แล้วเหรอ โหดจังวะ ใส่เลยเหรอ มึงโหดจังเลย เขาน่าจะไปค้อนกันตรง B นะ โอเค เดี๋ยวพวกแม่งมันจะมา A ละ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียม ตั้งรับ ตรงนี้ นั่นไงเขามาฝั่งนู้น โอเค ได้หนึ่ง อุ๊ย แฟต
Can't use that. One enemy remaining.
โอเคได้หนึ่ง ตัวหนึ่งมันหนีไปละ วู้ฮู้ ได้เว้ย อันนี้เราชนะ สแกนก่อน สแกนก่อน อ้าว เฮ้ย มันมีว่ะ อ้าว เข้าหัวเฉย ฟุก อันนี้ฟุก ยิงเข้าหัวเฉย นัดเดียวด้วย ข้างหลัง หลัง ข้างมา เตรียมเลย กูเตรียม เลย
One enemy remaining.
โอ้ย หุ้ย มันแม่นว่ะ ก็ถือว่าสละเพื่อทีม โอเค เดี๋ยวเราไปดักข้างหน้านู้น โอเคไปดักข้างหน้า เสียงมีป่ะ มันมี เฮ้ย เอาเฮ้ย มาจากไหนวะ เฮ้ย มายิงจากไหนวะเนี่ย เพิ่งรู้ ไม่ใช่เพิ่งรู้ดิ ไม่รู้เลย ให้กูระวังตัวหน่อยเฮ้อะ นั่นไง เอาไปเลยระเบิด
Spike down B.
เอา ล่วงซะงั้น เอาเชียร์แล้ว
Spike down B.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวกูจะไปช่วยข้างหลังเนี่ย ใจเย็นวัยรุ่น กูจะไปช่วยข้างหลังอยู่ โอเค กูมาช่วยแล้วพวก
Last player standing.
เอาเหลือกูคนเดียวอีก
30 seconds left.
โอ้โห เรียบร้อย สวย สวยเพราะกูคนเดียว โอเค มา โอ้ กูยังไม่ทันได้ยิงเลย อ้าว เฮ้ย เก่งเกิน ยังไม่ทันได้ยิงเลย กูตายละ นี่ไง มาแล้ว นี่เหมือนเราได้ยิน กู นี่เลย กูหยอดเลย หยอดข้างหน้าเลย เอาเฮ้ย เอาเข้าหัว อันนี้ฟุก อันนี้ฟุก ไม่ได้ตั้งใจ เอาเข้าสองซะงั้น เอาเข้าหัวสองเลยที่นี่ เอา ฟังไงดี มันมาอ้อมหลังตัวหนึ่งว่ะ เมื่อกี้นะ
Spike down B.
โอเค เมื่อกี้มันไม่ใช่ออกจากตรงนั้นเหรอ มันอ้อมหลังมา โอเค อันนี้เรา หา คือยิงไปซะ เกะกะ เกะกะ เฮ้ย เดี๋ยว มีประตูวาร์ปด้วยเหรอ ประตูวาร์ปอยู่ทางนู้นเนาะ
You will not kill my allies.
ไม่ เอ้ย มันฮิวว่ะ
30 seconds left.
อยู่ไหนวะ อยู่ B เนี่ยเลย โอเค อยู่ B พยายามย่องไปให้เงียบที่สุด
10 seconds left.
มันไม่ยอมกู้ว่ะ สวยละกู มันอยู่มัน
What do you say, drone? Ready to stretch your wings?
งงเลย เดี๋ยวเราต้องระวังหลังเราเริ่มจับทางของมันได้ละ
At some point we'll have to get the spike.
ต้องระวังหลังตรงนี้ นี่ตัวมันจะเช็คเราตรงไหนมันจะเช็คตรงนี้หรือเปล่า โอเคมันจะเช็คเราตรงนี้เนาะ
You should run.
ตกใจเราตกใจ เราใช้ skill ไม่ได้ชั่วขณะ โอเคเพื่อนเราบุกไปแล้วไปเลยระเบิดกู้โลก เป็นไง อยู่ A กันหมดเหรอ เฮ้ย อยู่ข้างบน
Spike down A.
เอาสิ ออกมาสิ ไปแล้วมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหแม่นจัด แม่งยังแม่นเลย โอ้โห ตึงตึงบอกเลยตานี้ตึง เอาไปเลย ไม่รู้อะได้ไม่ได้เอ้ยได้ว่ะ สวยสวยได้อยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวการหลังให้ เหมือนมันจะมีซ้ายจะมี นี่ไงกูว่าแล้วต้องมี จะยิงทำไมอ่ะ เจอมันเหรอ อย่ายิงมั่วนะครับ มันอยู่บี เดี๋ยวพวกเดียวกันมันจะยิงทำไม ใครอยู่บีมันอยู่บี เอาตายซะงั้น
Spike down B.
เอาสิ กูล้อมอ่ะ
One enemy remaining.
เป็นไง เลยนั่นอีกตัวหนึ่ง
30 seconds left.
ไม่มี อีกตัวหนึ่งไปไหนไม่รู้ เอาอยู่ข้างนู้นกำลังมา
Spike down B.
เรียบร้อย ชนะแน่ เฮ้ย เป็นไปได้ เป็นไปได้จังไหน
Seconds left.
Okay, take a break, guys.
กระสุนกูเฉียวซะงั้น กระสุนกูเฉียวกูได้ เลยได้คิวซะงั้น
Act on my intel.
ระเบิดยัดไปก่อนโอเคเล่นแบบมีแผน
Revealing area.
ไปเข้าไปเลย เดี๋ยวระเบิดพวกกันเอง <laughs> อะไรวะระเบิดพวกกันเองซะงั้น มันไปแล้ว ได้ตัวหนึ่ง
Deploying drone.
โอ้ยลืมดูข้างบนนี่หว่ามันมีสไนตัวหนึ่ง
Defeated.
มากูเอง กูเอง ไม่รู้โดนไม่โดนไม่รู้ ดูการหลังก่อน ก่อนจะการหลัง ยัดระเบิดไปทีนึง
Play, let's play.
การหลังก่อน มีมาไหมมันอ้อมหลังเราหรือเปล่า เหมือนนี่เสียงเดิน
Last player standing. Spike down A.
เยี่ยมเลยเหลือกูคนเดียว อ๋อขวามาว่ะ กูคนเดียวจะเอาไปกูจะเอาไปทำไม คนเดียวจะสู้กับอีก5 คน
Last round in the half.
เอาอะไรมาสู้ ไปกันงั้นเดี๋ยวเรา กูรู้แหละ ได้ไหม ไม่ได้ว่ะ หวานแหไม่ เอ้า
Spike down B.
แล้วยังไงเนี่ย มือระเบิดมึงโดนยิงแล้ว มันเห็นกูละ กูวางเอง โอ้โห ไม่ทันไรกูวางเองกูตายก่อนละ เราว่ามันต้องมาทางนี้แน่ๆเลย เพราะว่า ตอนที่เราอยู่ฝั่งโจมตีเขาก็มาหลอยเราจากตรงนี้ ก็ คาดว่าน่าจะเล่นแบบเดียวกัน โอเคยิงเป็นทีละนัดได้ แล้วก็ยิงแบบเป็นชุดได้ โอเค อย่างที่เราคิดเลย เอาไป กูรู้ โดนไหม
Go, go, go B, go B, go B.
มันไงมีคนรอล้วงหลังไหม ให้กูล้วงหลังมันเอง
Spike down B.
น่าจะรู้ตัวแหละ น่าจะรู้ตัวแหละ
One enemy remaining.
เดี๋ยว เอาเฮ้ยแม็กหมดเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ แม็กหมดเฉยอะไรวะ ตกใจ อ้าว เคยเก็บได้หนึ่งโอ้เก็บได้แค่ตัวเดียวเองไม่ได้วะ เออนี่
My ult is ready.
เจออ้าว
Player standing.
พี่เสือพี่เสือไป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  ไม่รอดแน่ๆ ดูทรงละ แกไม่ทันละ ถอยดีกว่า เรียบร้อย ข้างหน้ามี อ้าวได้สองหลอยหลัง ให้มันได้แบบนี้สิ โอเค
One enemy remaining.
โอเคสวยกูคิวหมดเลยอะไรวะ
Time to jump.
กูคิวหมดเลยโอ้โห โอเคย่อแล้วกูย่อแล้ว โอเคพี่ผีกูลงมาแล้ว
Go B, go B, go B.
กูบีเหรอโอ้โหอยู่บีกันเต็มเลยมันจะบุกโถมเลยเหรอ
B, go B.
เอาว่ะทีมต้องการ
Enemy spotted B.
เฮ้ยเดี๋ยว ให้กูไปก่อน โอเคได้ตัวหนึ่ง
Spike down B.
ไป
You will not kill my allies.
เอาเชียร์แล้วเอา โอ้ยโดนแฟดอีก เก็บอีกตัวหนึ่ง
Spike down B.
โอ้ย
Last player standing.
ฝากด้วยพี่ผีเหลือผีตัวเดียวแล้ว
30 seconds left.
กูช่วยเท่านี้แหละ
The fuck, oh man.
What the fuck oh man โอ้ยอย่าสาดอย่าสาดใจเย็นใจเย็น โอเควับไปไม่มีแล้ว
10 seconds left.
มันแยกเหรอแยกซ้ายแยกขวาเหรอ ขวาขวาโอ้เรียบร้อย
Attackers win.
โอเคก็ถือว่าตึงอยู่พอตัว แต่เราก็ ถือว่าทำได้ดีนะอยู่ที่2ก็ถือว่าได้ค่าพอตัวนะ ก็สมกับฝีมือเราในตอนนี้เนาะไม่เป็นไรโอเค ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แค่นั้นพอนะครับคอมเมนต์กันด้วยแนะนำเทคนิค ต่างๆมาได้ในใต้คอมเมนต์โอเค